คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะท่านผู้ชมอยู่เป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ แอดสัญญาว่าจะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ บางครั้งอาจจะพูดมากไปก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะแอดก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีแนวทางมานำเสนอนะคะจากเซียนนิรนามนะคะเพราะว่าวันก่อนแอดก็เคยนำเสนอมาแล้ว หลายงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าพักหลังๆก็ ไม่ได้ตามนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็พักหลังๆก็ ไม่ได้แบ่งปันมานะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็อยู่ๆเซียนนิรนามก็ติดต่อกลับมาหาแอดนะคะโทรมาหาแอดนะคะบอกว่ามีแนวทางมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะเซียนนิรนามก็บอกว่าเข้ามาแล้ว2งวดติดๆนะคะงวดที่3ก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ให้แต่ตัวเลขมานะคะท่านผู้ชมไม่ได้ให้ อัดคลิปเสียงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพี่ไม่สะดวกนะคะก็เลยแบ่งปันแต่ตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆจากเซียนนิรนามนะคะสูตรคำนวณแม่นๆจากเซียนนิรนามนะคะ งวดประจำวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2564นะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้ว2งวดติดนะคะงวดที่3คุณพี่ก็เลยแบ่งปันนะคะท่านผู้ชม วิ่งบนมี5กับ3นะคะ วิ่งบนมี5กับ3นะคะวิ่งล่างมี1กับ8นะคะ วิ่งล่างมี1กับ8นะคะ3ตัวบนให้มา1ชุดนะคะ4 5 3นะคะ3ตัวบนให้4 5 3นะคะ ตัดเล่นได้มี4 5 5 4 5 3 3 5แล้วก็4 3 3 4นะคะ แล้วก็ ล่างนะคะ ล่างให้1881เม็ดเดียวนะคะ ล่างให้1881เม็ดเดียวนะคะ ตัวเลขของเซียนนิรนามก็น้อยชุดนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากเซียนนิรนามนะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบนมี 5 กับ 3 นะคะ วิ่งล่างมี 1 กับ 8 นะคะ วิ่งบนมี 5 กับ 3 วิ่งล่างมี 1 กับ 8 นะคะ 3 ตัวบนให้มาชุดเดียวนะคะ 4 5 3 นะคะ 3 ตัวบนมี 4 5 3 นะคะ ตัดเล่นได้มี 4 5 5 4 5 3 3 5 4 3 3 4 นะคะ แล้วก็ล่าง มี 1881 เม็ดเดียวนะคะ ล่าง 1881 เม็ดเดียวนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขของเซียนนิรนามก็น้อยชุดนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพี่บอกแอดมาว่าเข้าบนเข้าล่างนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าคุณพี่เพิ่งแบ่งปันมางวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เข้ามาแล้ว2 งวดติดเห็นว่าเดินดีก็เลยแบ่งปันมาในงวดที่3นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเซียนนิรนามก็เคยให้ถูกมาหลายงวดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าพักหลังๆก็หลุดก็เลยหายไปนะคะ พอสูตรกลับไปทำสูตรใหม่เดินดีก็เลยมาแบ่งปันต่อนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็อยากจะให้ FC โชคดีไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เลยมา แบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็น้อยชุดนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด่วนนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ แอดเชื่อว่าตัวเลขจากเซียนนิรนามในงวดนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามเซียนได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของสูตรเซียนนิรนามบุรีรัมย์นะคะ ก็อยากจะแบ่งปันให้กับ ทุกท่านได้โชคดีไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยโทรมาหาแอดนะคะ ให้แอดนำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดกับเซียนนิรนามก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาด้วยนะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อเซียนนิรนามนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับตัวเลขของเซียนนิรนามด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม และก็เรื่องตัวเลขนะคะแอดเชื่อว่าทุกเซียนทุกเจ้า ทุกสำนักก็มีเข้ามีหลุดกันทั้งนั้นนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ เราต้องพิจารณาดูดีๆนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่รับชมสูตรคำนวณจากเซียนนิรนามนะคะ โชคดีไปกับตัวเลขของเซียนนิรนามพร้อมกันด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ